สวัสดีครับวันนี้ผม Traibhumi นะครับวันนี้เราจะมาขุดหินกันต่อ ใช่ เอ้ย เอ้า โกเลมตาย skeleton แน่เลย แล้วออกมาไม่ได้ อุ้ย โอ้โหโคตรฉลาดเลย มันเป็น skeleton เนี่ยธนูเนี่ย เหมือนมันยังยิงอยู่ เฮ้ย ผมได้เหล็กมาด้วย ตอนนี้ผมต้องกลับไปบ้านก่อน โอ้เกือบ บ้านผมอยู่นี่จำได้โอเค อ้าวไม่ขึ้นมา อันนี้ ตามมา โอเค โอเค ตอนนี้ยังไม่หิวแต่อบเนื้อก่อน ได้แร่เหล็กมาคนต้องคราฟสติ๊กอะ อ๋อผมลืมไปผมลืมหมดเฟอร์นิเจอร์ด้วยนี่ นั่นมันผมลืมหมดเฟอร์นิเจอร์ไปด้วยนะครับ มันจะมีชุดเกราะใส่ ไม่ใช่รองเท้าสุดยอดมาก เดี๋ยวให้สนใจไม่ได้ โอเค ให้แค่รองเท้านี่ คาดไม้เหรอ โอเคครับ ครับอะไรได้มั่งวะอู้ ผมมี เอาขาแล้วกัน แล้วก็เอาเป็นที่ขุด หวาน อันนี้ผมยังไม่มีเมล็ดข้าวไม่ต้องใช้โอเค อ้าวผมทิ้งเพื่อ เฮ้ย ของตัวผมเต็มอ๋อโอเค ใส่บาลิ ใส่ของที่ไม่จำเป็น ติ๊ก โอ้โหของในตัวผมโคตรเยอะเลย กระดูกแล้วก็ ทีนี้ผมได้ยังน่าจะได้แล้วมั้ง ผมให้หมาผมอยู่นี่ก่อนแล้วกันนะ จะไปขุดหินต่อ นี่มาบอกจะจำได้แล้วขุดหินตรงไหนบ้างแป๊บนึงนะครับ โอเคครับกลับมาแล้ว ผมก็ขุด โอ้โห ยังมีอีกเหรอ โอ้โหจะพังแล้วเนี่ยข้างบนก็มี นี่มัน อะไรวะเนี่ย ไอ้ผมว่าผมขุดลึกลงไปกว่านี้เนี่ยไหมเนี่ย เฮ้ยขุดลึกลงไปกว่านี้ดีกว่า ทีนี้จะมีเหล็กอยู่มั้ง ไม่ผมหาเหล็กง่ายจังเลยวะ ตอนที่ผมนะ
แล้วที่หายไปไหนวะ
โอเคครับ มา โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับถ้าเชื่ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้ว